โอเคครับไปเลยครับ กลับครับกลับแล้วครับ
เปลี่ยนเกียร์ลื่นขึ้นครับ
เปลี่ยนเกียร์ smooth ขึ้นนะครับ
ครับ
เสียงอะไรกระเด็น ถนนตรงนี้ไม่รู้ว่าจะมีร่องนี้ไว้เพื่อ
ใช่
สงสัยไหมครับ
ใช่ครับ
ผมว่าเราลูกค้ามาลองทุกครั้งก็ อืม <laughs> ถอนหายใจกันตรงเนี้ย ไม่รู้จะมีร่องไว้เพื่ออะไร
ดึงรถ <laughs>
โอ้ สงสัยแบบเหมือนทดสอบทักษะป่ะครับ อ่า ทักษะครับว่าคุณยังมีสมาธิจดจ่อในการขับรถอยู่หรือไม่ นะครับ ไม่สามารถลองความเร็วได้เลยเนาะ
ใช่ครับช่วงเวลานี้ขับเร็วไม่ได้จริง สุดทางแล้ว
หมดแล้วครับ แต่ในนี้ก็ลิสต์ของ TRD ก็คือเงียบนะครับ เงียบแล้วก็เกียร์นะครับ เปลี่ยนได้ smooth ขึ้นนะครับ เหมือนจะโล่งพอดีหรือเปล่าหนอ มีรถยนต์อยู่หนึ่งคันนะครับ ผมแอบเห็นแวบๆหมดแล้ว โหกดได้ ผมว่ากดได้นะ กดได้นะ กดได้ ปั๊บ
เออค้าง
เดี๋ยวผมจะให้จำ feeling รอบนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวใส่โอเมก้า ลองวิ่งอีกรอบ รอบสุดท้ายกับโอเมก้าเก้าศูนย์เก้าครับ ตอนนี้ พักครึ่งเวลาก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม ถึงร้านแล้ว รถก็เต็มหน้าร้านเหมือนเดิม